สำหรับงาน Motor Expo 2022 นอกจากจะเป็นงานที่มีการจัดแสดงยนตรกรรมต้นแบบแล้วนะครับ ยังเป็นงานที่โชว์นวัตกรรมด้านพลังงานไฟฟ้า โดยเฉพาะเทคโนโลยีเกี่ยวกับ EV Charger เพื่อรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยครับ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงรวบรวมบริการและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ EV มาให้บริการแบบครบวงจรในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 39 หรือ Motor Expo 2022 โดยเฉพาะบริการ Ken by MEA ในการติดตั้งระบบไฟฟ้ารองรับ EV Home Charger ที่มีคุณภาพและมาตรฐานความปลอดภัยสูง รวมถึงบริการทดสอบอุปกรณ์อัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ EV และนวัตกรรมต่างๆ อาทิ อุปกรณ์ charger รุ่นล่าสุดที่ MEA ออกแบบร่วมกับ SCG Chemical ระบบเซ็นเซอร์ป้ายทะเบียนรถ และบริการติดตั้งโซลาร์เซลล์
ทางการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเราพร้อมที่จะเข้าสู่ยุทธจักรของยานยนต์ไฟฟ้า นะครับโดยที่เราได้เตรียมความพร้อมในหลายๆมิติ
บริการทั้งหมดนี้ MEA จัดเต็มโปรโมชั่นให้กับลูกค้าภายในบูธของ MEA หมายเลข V7 และ V8 อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี จนถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ mea.or.th และ call center 1130 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ